มันหนักนะเนี่ยเนี่ย
หรอ
ถือทำไม อ้าวสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มากินจิ้มจุ่มยักษ์ถูกไหม
มิต meeting ครั้งที่สอง
เขาเรียกจิ้มจุ่มยักษ์
ร้านจิ้มจุ่มยักษ์
อ่าโคตรยักษ์จริงๆอ่ะ
อยู่ที่ไหน
บึงคำพ้อยลำลูกกาคลองหก
อยู่
ถนนอะไร
บึงคำพ้อย
นั่นแหละ บึงคำพ้อย
เอ่ออร่อยไหมอร่อยไหมทุกคนอาจารย์รู้อร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
อาจารย์ใหญ่อร่อยไหม <laughs> ได้ข่าวอาจารย์ใหญ่แอบกินกล้วยแขกซะอิ่ม
วันนี้วันนี้มีมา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 กับใครบ้างเนี่ย
วันนี้มีหกคนนะ
อ่า
มากันหกคนนะ
อ่าก็นี่นี่เราอาจารย์ใหญ่ผมอาจารย์ซานช่างเก๋
ก็อาจารย์ใหญ่ อาจารย์ซัน แล้วก็
อาอาอาจารย์เบนซ์แล้วก็อาจารย์อูแล้วก็มีมือกล้องก็คือครับผมเสียต้น
ใช่ มือกล้องก็คือเสียต้น สิงเหนือเสือใต้
ในหัวต้น
สิงห์เหนือเสือใต้ในหัว
ช่างเก๋เรียนจบแล้วไปทำงานเล่าให้ฟังบ้างเป็นไงบ้าง
อืม
ตัดผมวันละกี่หัวตัดตรงอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ได้ประมาณหกเจ็ดหัว แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เป็นได้เยอะอยู่ค่ะ ได้เยอะมากจน
ตัดทรงอะไรมั่งที่ที่เป็นยอดนิยมที่มัน
จนเหนื่อยมากเลย
ทรงอะไรมั่ง
ก็ทรงที่หากินเลย ทรงบ๊อบ บ๊อบ บ๊อบประมาณไหล่ปลายงุ้ม บ๊อบเท บ๊อบทุย แล้วก็ สไลด์ปลายตัวยู แล้วก็ ทวิตกี้ ทวิตกี้
อ่าทวิกกี้
เจอเป็นหลักๆเลย สามทรงนี้ยังไงต้องได้ตัดแน่นอน
ผมผู้ชายที่มาเรียนก็ก็ได้บ้าง
ก็น้อยมากเลย คิดถึงมากเลยผมผู้ชาย <laughs> คิดถึงผู้ชาย
แล้วมีอุปสรรคไหมอุปสรรค
อุปสรรคก็มีแค่
ตื่นสายเหนื่อย
ความเหนื่อยล้าของเรานี่แหละ แล้วก็เราต้องควบคุมตัวเองให้เรามีระเบียบวินัยคือว่า จะหยุดตามอำเภอใจไม่ได้ หยุดไปปุ๊บโดนหักตังค์ปั๊บ อะไรอย่างนี้
บางทีบางที
ใช่
มันเป็นงานแล้วไปทำงานแล้วใช่ไหม
ค่ะ ต้อง ต้องรู้จักระเบียบวินัยค่ะ
เข้มแข็งเนาะ
สู้ๆ
แล้ว แล้วก็คือว่าเลิก
รู้จักเวลาด้วย
เลิกสองทุ่มก็จะไม่สองทุ่ม บางทีก็สองทุ่มครึ่งบางทีก็อืมเราก็ต้องทำใจค่ะ
แต่ แต่มีเลทมีเลท ต้องตามลูกค้าตามสถานการณ์
ค่ะ
แล้ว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 ช่างเบนซ์เป็นไงมั่งช่างเบนซ์เล่าให้เพื่อนๆฟังมั่งทำงานแล้ว ทำงานแล้วเป็นไงมั่ง
เป็นไงบ้างคะคุณ
อาจารย์เบนซ์เป็นอาจารย์ด้วย อิ่มใจอิ่มไหมวันนี้
จะหลับอยู่แล้ว
เป็นไงบ้าง ก็โอเคครับก็
มีอุปสรรคอะไรมั่งทำ
ทำงานทำทำงานมั่นใจขึ้นไหมคะคุณ
อ่าตอนนี้มั่นใจขึ้นใช่
มากกว่าขึ้นกว่าเดิมเนาะ
มากกว่าตอนแรกมากกว่าวันแรก
ก็ปรับปรุงพัฒนาเรื่องเวลาเนาะเรื่องเวลาตัดให้
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วแล้วแล้วแต่ง
ไวขึ้น
ระหว่างแต่งหน้ากับตัดผมไหนยากกัน
มันยากคนละแบบอะใช่ยากคนละแบบ ยากง่ายคนละแบบ
แต่
แต่อูว่าเหมือนกันสองอย่างตรงตรงไหนรู้ไหมฝึกฝน ถูกไหม
ใช่ครับใช่ คือมันต้องทำบ่อยๆทำจนชำนาญใช่
ทำซ้ำๆย้ำๆ
ใช่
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 แล้ววันนี้
ปฏิบัติเยอะ
วันนี้กินอะไรมั่งอะอะไรมั่งที่ถูกปากถูกใจ
ผักหัวใจ
ทุกอย่างเลยนะ
ๆตำไข่แดงเดือด
แล้วอะไรอีกพวกส้มตำมีไหม
ตำไข่แดงเดือดจำได้อยู่เมนูเดียว
ส้มตำจิ้มจุ่มเป็นยังไงบ้างรสชาติ
รสชาติก็ได้ก็โอโอเคครับก็
แต่บรรยากาศ
รสชาติดี
ใช่
ดี
นะ
ก็โอเคใช่
เนาะ
บรรยากาศบรรยากาศก็ดีรสชาติอาหารก็ดีอร่อย
บรรยากาศดี
เออปลาทอดก็
วันนี้
อ่า
อร่อย
ฝากสถานที่หน่อย
วันนี้มาวันจันทร์คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม
เขาบอกให้จองได้ใช่ไหม
Booking ได้เอ่อ
จองได้จันทร์ถึงศุกร์ครับ
จันทร์ถึงศุกร์นี่ศุกร์ศุกร์ได้เหรอคะ
เสาร์
จันทร์เอ่อจันทร์ถึงพฤหัส
จันทร์ถึงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือต้องมาที่ร้านนะมาก่อนได้ก่อน
จันทร์ถึงพฤหัส
คนเยอะใช่ไหม
ค่ะ
คนเยอะขนาดวันนี้วันจันทร์ก็ยังคนเยอะเลยเนาะ
เยอะ ใช่ใช่
ใช่วันจันทร์ต้องลองจองคิว
แนะนำหน่อยใครอยากจะมา
ก็
ถ่ายรูปเช็คอินนู่นนี่นั่น
ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาก็จุดหลักคือบิ๊กซี บิ๊กซีของของหกแล้วก็ยูเทิร์นแรกพอยูเทิร์นมาจะเห็นวัดประชุมราษฎร์เข้าซอยตรงวัดประชุมราษฎร์ตรงมาพอตรงมาขวามือจะเป็นเซเว่นเลี้ยวซ้ายขึ้นมานิดหน่อยเห็นร้านอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ
บรรยากาศดี
ใช่
อยากจะตัดผมมาช่างช่างเก๋
ก็ไปที่ตลาดกลางลาดสวายร้าน
ไม่โทรสอบถามคุยกันก่อนได้ไหมเรื่องทรงผมเรื่องเส้นทางได้ไหม
for you
ยังไปไม่ถูกเลยเอาเอาเอา ติดต่อช่างเก๋ช่องทางไหนบ้าง
เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม เก้า หก สอง สอง สาม สอง ค่ะ
นะครับตัดกี่โมงเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ช่างเก๋ค่ะ เก้าโมงถึงสองทุ่มค่ะ
มีวันหยุดไหม
วันหยุดหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
ราคาตัดผมเริ่มต้นที่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสี่สิบ ค่ะ
ร้อยสี่สิบบาทนะ
ทุกราคาเลยค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบ
สะซอยเซ็ต
ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ
อ่าอาจารย์ซันอยากจะมาตัดผมอาจารย์ซันนี่ ติดต่อช่องทางไหนบ้าง
ก็ให้ให้โทรจองล่วงหน้านะครับเพราะคิวยาวมากเลยครับ
ครับ
ครับผมอ่าเบอร์ศูนย์แปดเจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดครับ
ทรงที่ถนัดถนัดทรงอะไรบ้างครับ
ครับมีทรงทวิกกี้รองทรงต่ำ
จากทรง
แล้วก็ แล้วก็พวกทรงเกาหลีต่างๆครับ
ครับ
ทรงอัมพลทรง อ่า
ทรงมาชามีไหม
เต๋าสมชายยุคเก้าศูนย์อะไรพวกแบบเนี้ยทรงเท่ๆฮะ
<laughs> ยุคเก้าศูนย์ ซิกซี่ซิกตี้
ครับผม
ช่างเบนซ์ล่ะคะ
ได้หมดนะครับ
อ่าโอเคแล้วแล้วแล้วอาจารย์เบนซ์นะอยากจะตัดผมอาจารย์เบนซ์ให้โทรติดต่อมีช่องทางติดต่อไหม
ก็ศูนย์เก้าสี่ห้าหกเก้าแปดสามแปดสามครับ
ช้าๆหน่อยเรียงไป
ศูนย์เก้าสี่ห้าหกเก้าแปดสามแปดสามครับ
อ้าวจะตัดผมกับช่างอูอ่า
ก็โทรมาเบอร์เดิมเบอร์เดียวนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สามสี่ นะคะ
อยากจะแต่งหน้าแฟนตาซี แต่งหน้าเจ้าสาวเจ้าบ่าว
อ่าแต่งหน้าชุดไทยชุดราตรีชุดแฟนซีชุดเชียร์ลีดเดอร์รับหมดครับ
ได้ไหมได้ไหมราคา เริ่มต้นที่เท่าไหร่เลย
เป็นกลุ่มหรือเป็นเดี่ยวได้หมดเลย
เป็น รับหมดใช่
ไปตัดไปแต่งที่บ้านได้ไหม
ได้ครับ
เช้าๆหน่อย
ได้
จะสวย
ก็สอบถามนะคะ เรื่องราคานะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มเป็นเดี่ยว ราคาก็จะแตกต่างกันนะคะ ก็สอบถามเข้ามานะ
ใช่
สอบถามผ่านร้านกำเนิดซาลอน หรือว่าติดต่อช่างเบน่ซ์ส่วนตัวก็ได้นะคะ
ใช ใช่ครับ
โอเค
ปิดรายการให้หน่อย
เอาเธอปิดรายการสิ
ปิดรายการหน่อยสิ
ยัง
ก็
ไม่ไหวแล้วง่วง
เพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเช็คอินหรืออะไรก็มาเลยนะคะ ร้านจิ้มจุ่มยักษ์ค่ะ
แนะนำลมโกกดีมากเลย
บรรยากาศดีเลิศค่ะ เพราะว่าลมชิลตลอดเวลาเลยค่ะ
มีน้ำพุน้ำวนเพียบ
ใช่
มีซุ้มอะไรนะ ซุ้มซุ้มพีระมิดใช่ไหม
ค่ะ
พีระมิดไฟ
ถ่ายรูปถ่ายรูปดีมากเลยใช่ไหมคะ
โดมไฟ ใช่ไหมแล้วก็ แล้วแต่เรื่องที่จอดรถนี่ ยังยัง
ก็เริ่มขยายแล้วครับ
คับแคบตอนนี้เขากำลังขยายงานอยู่นะ
จริงๆตรงมาก็ลานจอดรถกว้างนะคะ แต่ว่าบางทีคนก็ชอบจอดข้างหน้ามันเดินสะดวกเดินใกล้
โอเค วันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการรับชม สอนตัดผมฟรีแล้วก็บรรยากาศนะครับบ้านๆวิวทิวทัศน์ที่ สวยงามนะครับลมโกกดีมากเลยวันนี้ก็ขอให้นักเรียนช่างทุกท่านหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมช่องของช่างใหญ่ก็ขอให้มีความสุขนะครับกับการรับชมสอนตัดผมฟรีนะครับอาจจะมีกินมีเที่ยวรีแลกซ์ตามภาษาคนเหงาคนไม่เหงาคน
เหงาเหงาเศร้าเศร้าๆแล้วก็ยูนิเซ็กนะครับ
อ่าเหงาเหงา เศร้าเศร้ายูนิเซ็กยูนิเซ็กแปลว่าอะไร
ยูนิเซ็ก
ยูนิเซ็ก ยูนิเซ็กถ้าภาษาอังกฤษก็แปลว่าเหมือนกางเกงยีนเดฟเงี้ยใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
อ๋อครับครับ วันนี้ก็เอาปิดรายการหน่อยวันนี้
อาจารย์ซัน
ครับผมพวกผมนี่ก็อ่า สอนตัดผมนะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับ โดยเฉพาะ barber ถ้าสมมุติว่า ผู้ชมท่านใดเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
อยากเรียนตัดผม
เดี๋ยวแกคอนเสิร์ตนิดนึง
เชิญเลยนะครับ
อ่ะ
ที่พหลโยธินห้าสิบสองนะครับ ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะครับ สถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
จากสถาบัน
จากสถาบันอาจารย์ใหญ่ครับ
สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่วันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ
สอนตัดผมอาจารย์ใหญ่
สวัสดีค่ะ